ครับช่องโจวัชระ แฟนเพจ นะครับสวัสดีครับแม่ แม่กินกาแฟยังเนี่ย
เอามาอีกไหม
ฮะ
เอาไปอีกไหม เราไปกินหนางานอยู่
เอามาอีกจังไดอันนี้ยังบ่กินอยู่นี่
ใส่
นี่ยังอยู่นี่
อยู่สองอันกับไม่กีฬามันพอได้น่ะ
มันเหลือแค่นี้
เที่ยง กาแฟได้หลายไปใส่เหมือ
ก็หมดตัวกินทั้งกินทั้งแจกเนี่ย
ไปหาอาบน้ำเปลี่ยนไอ้อันกางเกงยีนอันกางเกงทหารจะให้แน่นี่ไปเมื่อนั้นอยู่ใส่
เกงทหารอยู่ไส
กางเกงทหารที่เอาของมาขึ้นไปให้มึงน่ะสีน้ำตาลใส่กระเป๋าแน่นี่มึงเอาสีน้ำน่ะ
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
กระเป๋าเขียว กระเป๋าเขียวเอาให้เมื่อนั้นไปไว้ใส่
เบิ่งพี่น้อง อยู่นี่ล่ะนี่ล่ะอยู่
นี่
กระเป๋าเขียวดีๆ
นะ นี่
โอ้มันอยู่ในรถบัสอยู่
แม่นแดน
ยังบ่ได้ไป มื้อนี้สิไป
แดน กระเป๋าที่เอามาจากสถานธรรมอยู่ใส่
อยู่รถบัสอยู่รถบัสยังบ่ได้ไปเอา
เอา
วันนี้จะไปเอา
กระเป๋ามาจากห้องพระ
เอาก็
นี่นะกระเป๋านี่นะกระเป๋าที่เขาเห็น นี่ยามันนี่
อันนี้ต้มแกงจืดครับ
ยา อะไรอยู่
พี่น้อง
นี่เนี่ย
พ่อสวัสดีช่องหน่อยครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พ่อจะไปทำงานที่ไหน
ศรีสะเกษไปปูกระเบื้อง
ปลูกกระเบื้องศรีสะเกษแล้วแม่ไปไหมนี่
ไปดิไปช่วยกัน
ปวดหัวกับแม่
เออแม่เธอเหรอไม่ใช่แม่ใครนะเออ
เนี่ยกระเป๋ามึงสิไปหาหมอนี่
ดีแล้วที่มีแม่นะลูก
นี่กระเป๋ามึงสิไปหาหมอนี่
เออ
ไม่ใช่นี่กางเกงเนี่ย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 มึงจะใส่อะไร3-4
ฝนตกพี่น้อง
วันวะ
เออ
เน่าหมด
เออ
เฮ้ยสกมก
แม่ใครอ่ะ
เดี๋ยวจัดการเอง
กูให้กระเป๋า ไปนั่น
เดี๋ยวจัดการเอง
โอ้ยเอ้ย
หมอคนบอก
เอากระเป๋าจะไป
เนี่ย
ไปกันโจ้มากะมาหาจำเป็นเท่าใดกับ
ให้ยังไปใส่กับรักษา
วันไหนก็ได้มันจำกัดอยู่ที่วันที่ 31
มันไปแล้วถ้าไปหาหมอแต่วันมันก็เสร็จแต่วันนะโย
ไม่ใช่เขามันรู้เวลาอยู่
นู้นเที่ยงนู่นแหละไม่ยากหรอก
เขารู้เวลา
เดี๋ยวกลับมาไม่ทันนะ
แล้วแม่จะไปก่อสร้างไหมเนี่ย
เอากูก็ไปทำงานกูปกติอยู่แหละเนี่ยหนังสือในนี่เนี่ยหนังสือจั่วอีคุยเนี่ยหนังสือเอาไปไว้ห้องพักก่อนไป
เออ นั่นนี่บอกอยากตั้งห้องพระอยู่สมุทรปราการ
เออดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไร
เฮ้ย
ตั้งริมซื้อ
เออสาธุสาธุลูกไม่เป็นไรขอให้ได้เถอะ
เออ ก็เลยว่าทำงานมีเงินซื้อองค์พระก่อนค่อยตั้ง
เออเอาให้เป็นจริง ก็สนับสนุนหมดละ
อาจารย์ไม่เซ็นนะ
งานทำเราน่ะ
อืม
สมัยนี้ยุคนี้มันคือธรรมะเท่านั้นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนนะ
อืม
เออ มันเป็นยุคเป็นสมัยแล้วยุคก่อนก็คือ
ทำอะไรไม่ยังไม่ได้
นั่นแล้วยุคนี้มัน ต้องทำบุญเท่านั้น
เรียกโทรศัพท์แกไม่มาวางทิ้งอยู่เนี่ย
ที่จะอยู่ได้
โทรศัพท์ทำไมมาวางอยู่เนี่ย
แล้ว โทรศัพท์ยังมาอยู่ตู้เย็น
โทรศัพท์พร้อมน่ะ
<laughs>
จะนอนกับว่าโทรศัพท์อยู่ใส่
เอาไปเขาสั่งฟิตเนี่ยครับโทรศัพท์
เรียกเนาะ
มาก็
เฮ้ย
จะไปซื้อ
กาแฟข่อยดิ เอ้า
เจ๊ก่อน
กาแฟข่อยหายอ่ะบัดนี้
ก็นี่ไงกาแฟ
เอ้า
แม่ไปไหนอ่ะนี่ไงนี่นี่นี่ข้างล่าง
กาแฟว่างเขาเดี๋ยวไม่เสียไปซื้อ
ไอ้แนนมันนอนอยู่บ้านมึงก็ไปหาหมอมึง
เออเดี๋ยวจัดการเองแม่เดี๋ยวจัดการเองแม่เดี๋ยวจัดการเอง
เดี๋ยวมันไข้เชื้อโรคไปติดกันอยู่โรงพยาบาลอีก โรคคนอื่นมาเข้าใจไหมให้มัน
เออเขามีโรงพยาบาลห้วยทันอยู่ไม่ยากหรอก
พักผ่อนให้เต็มที่ก่อน
แกะแกะ
มันนอนแล้วมึงไปหาหมอแล้ว
เพราะว่า
รับมันไปหา
ช่วงนี้แนนเขา ต้องปรับตัว ปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแต่ก่อนมันก็
คืออากาศมันไม่ดีมันไม่เกี่ยวอะไรหรอกอากาศมันเป็นทุกคน
มันไปนั่งอยู่โรงพยาบาลนั่งแนน
คนเดียวนั่นแหละ
คนมันไข่ ง่ายที่บอกให้นะ ภูมิต้านทานบ่พอเลย
แม่
นอนอยู่นี่จังลุก
แก่ตัวมาแล้วบ่นได้
บนเนี่ยบนยิ่งจะแบบ โอ้ยปวดหัว
เออไม่เป็นไร
อันกูว่าความสุขไป
เอ้ย
นะโมตัสสะเนี่ย
แบกทั้งโลกไว้จับเจ้าของนั่นแหละ ก็ลำไงนะ
นอนพักผ่อนน่ะเอาคนไป
กาแฟผู้ใด
เอาไปไว้ทางคุณ
ครับคลิปนี้ก็ล่ากันนะครับ บรรยากาศวุ่นวายจังเศร้าบ๊ายบาย ช่องโจวัชระ แฟนเพจนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เบิ้งดูครับสวัสดีครับ วันนี้พอไปปลูกกระเบื้อง <coughs> ผมโจวัชระก็จะไป ขนของครับ ขนของ4 โมงแลง ครับสวัสดีครับ